นะผิวมันมีความฉ่ำ glow ขึ้นมาเลยปกติแหนมจะแต่งหน้าจัดแทบทุกวันนะคะ
อะ
แต่ว่ามันก็ต้องมีวันที่แบบอยากพักหน้าบ้าง แต่วันเนี้ยก็จะไปนั่งตัดงานที่คาเฟ่นะคะ อยู่ในห้องมันขี้เกียจอ่ะ ก็จะทากันแดดแค่ตัวเดียว นี่นะคะ กันแดดตัวใหม่ของ Intuit เขาอาจจะเป็นเนื้อเจลน้ำนมแบบเนี้ยทุกคนจะเป็น feel feel นี้เลย มันจะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวช่วยให้ผิวอะฉ่ำ glow ขึ้นเลย เดี๋ยวจะลงครึ่งหน้าให้ดูนะ คนที่ผิวแบบเปราะบางแพ้ง่ายนะเนี่ยแนะนำให้ใช้กันแดดเจลน้ำนมนะคะ เพราะว่ามันจะอ่อนโยนกว่าแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวอุดตันด้วย เห็นปะ ความต่างอ่ะ อันนี้คือลงให้ดูครึ่งหน้านะทุกคน คือแบบผิวมันมีความฉ่ำ glow ตัวเนี้ยนะคะเขาก็จะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก แล้วก็ปกป้องผิวจาก ยู วี เอ ยู วี บี รวมถึงแสงสีฟ้านะคะ ที่มาจากหน้าจอได้ ก็ยังมี hyaluronic acid นะคะ ที่จะเป็นตัวเติมน้ำให้ผิว แล้วก็ให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นอย่างยาวนาน Ceramide Complex ช่วยฟื้นฟูและเสริมเกราะป้องกันผิวทากันแดดมันต้องทาแบบเยอะๆอย่างนี้ค่ะ และ Cica พี ดี อาร์ เอ็น นะคะ ที่เป็นสารสกัดจากใบบัวบกตัวนี้จะเป็นตัวเติมน้ำแล้วช่วยปลอบประโลมผิว คือจริงๆอ่ะจะใช้เป็น base ลงก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะ เห็นปะผิวมันไม่มันแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วย ดูใกล้ๆนะคะว่าน้องแบบไม่ทิ้งคราบขาวนะ Finish look ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เติมแก้มเติมปากเบาๆก็พอพอแล้วผิวมันแบบดูสวยสุขภาพดีมาก ดูเล่นแสงดูฉ่ำดู glow แล้วมันไม่กวน makeup เลย ใครที่หากันแดดเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายใช้ได้ everyday ใช้ได้กับทุกสภาพผิวตัวนี้ตอบโจทย์